ตั้งแต่เกิดมานี่ไม่มีใครเลยนะคะมีแต่ธรรมะที่เกิดค่ะ ตั้งแต่เกิดมานี่ไม่มีใครเลยนะคะมีแต่ธรรมะที่เกิดค่ะ ธรรมะที่ดับธรรมะที่เกิดจนตายนั่นคือธรรมะทั้งหมดแล้วยังต้องไปหาที่ไหน ตั้งแต่เกิดมานี่ไม่มีใครเลยนะคะมีแต่ธรรมะที่เกิดค่ะ ธรรมะที่ดับธรรมะที่เกิดจนตายนั่นคือธรรมะทั้งหมดแล้วยังต้องไปหาที่ไหน แต่ว่าไม่รู้จักว่าเป็นธรรมะก็เลยไปหา
ครับอ๋อ
ตั้งแต่เกิดมานี่ไม่มีใครเลยนะคะมีแต่ธรรมะที่เกิดค่ะ ธรรมะที่ดับธรรมะที่เกิดจนตายนั่นคือธรรมะทั้งหมดแล้วยังต้องไปหาที่ไหน แต่ว่าไม่รู้จักว่าเป็นธรรมะก็เลยไปหา
ครับอ๋อเพราะไม่รู้จักธรรมะ เพราะฉะนั้นก็
หมายความว่าต้องเป็นอย่างนี้ความจริงต้องเป็นอย่างนี้
หมายความว่าปรมัตถธรรมคือของจริงๆเนี่ย มีที่ปรากฏ คือปรากฏปรากฏที่ตาที่หูที่จมูกที่ลิ้นที่กายที่ใจที่จะให้เราศึกษาก็หมายความว่าเราไม่ต้องไปมุ่งหาหรือไปแสวงหาที่สถานที่หรืออะไรที่ไหน แต่เราก็มุ่งศึกษาที่ตัวเราเองเนี่ยขณะที่ที่
ถ้ายังไปหาที่อื่นหมายความว่าไม่รู้จักธรรมะ
ครับอ๋อถ้าถ้าไปหาที่อื่นไม่รู้จัก
ค่ะก็ขณะนี้ก็เป็นธรรมะทั้งหมด ตั้งแต่เกิดมานี่ไม่มีใครเลยนะคะมีแต่ธรรมะที่เกิดค่ะ ธรรมะที่ดับธรรมะที่เกิดจนตายนั่นคือธรรมะทั้งหมดแล้วยังต้องไปหาที่ไหน แต่ว่าไม่รู้จักว่าเป็นธรรมะก็เลยไปหา
ครับอ๋อเพราะไม่รู้จักธรรมะ เพราะฉะนั้นก็
เพราะฉะนั้นวิปัสสนาคือปัญญาที่ได้อบรมแล้วนะคะระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่ปรากฏเพราะฉะนั้นวิปัสสนาคือปัญญาที่ได้อบรมแล้วนะคะระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่ปรากฏจนกระทั่ง สภาพธรรมะปรากฏตามความเป็นจริงเพราะฉะนั้นวิปัสสนาคือปัญญาที่ได้อบรมแล้วนะคะระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่ปรากฏจนกระทั่ง สภาพธรรมะปรากฏตามความเป็นจริงต่อวิปัสสนาญาณนะขณะนั้น ไม่เคยประจักษ์ เพราะว่าเห็นทีไรนะคะไม่เคยรู้เลยว่าสั้นแสนสั้น แล้วก็มีความทรงจำทันทีว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นบุคคลหนึ่งบุคคลใด เพราะฉะนั้นเราก็อยู่ในโลกของสมมุติบัญญัติตลอดชีวิตไม่ทราบว่ากี่ชาติตราบใดที่ไม่ได้ฟังพระธรรมไม่เคยประจักษ์ เพราะว่าเห็นทีไรนะคะไม่เคยรู้เลยว่าสั้นแสนสั้น แล้วก็มีความทรงจำทันทีว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นบุคคลหนึ่งบุคคลใด เพราะฉะนั้นเราก็อยู่ในโลกของสมมุติบัญญัติตลอดชีวิตไม่ทราบว่ากี่ชาติตราบใดที่ไม่ได้ฟังพระธรรม แต่ธาตุชนิดนี้เกิดขึ้นแล้วคิดไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็ตามที่ไหนก็ตามนะคะเกิดขึ้นแล้วคิดเพราะฉะนั้นก็เป็นแต่เพียงนามธรรมซึ่งไม่มีรูปร่างคิดไม่มีรูปร่างนะคะก็เป็นสภาพที่เพียงรู้นะคะแล้วแต่ว่าสติจะระลึกขณะที่คิดไม่มีที่อยู่นะคะอย่าไปพยายามหาที่อยู่ให้คิดว่าต้องอยู่กลางหัวใจหรืออะไรอย่างนั้นเพราะเหตุว่าขณะนั้นก็ยังมีตัวแล้วก็ยังมีหัวใจ แต่ว่าเวลาที่สภาพคิดเกิดขึ้นแล้วก็มีการเข้าใจขึ้นว่าขณะนี้เป็นธาตุชนิดหนึ่งเป็นสภาพที่คิด ธาตุชนิดนี้เกิดขึ้นแล้วคิดไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็ตามที่ไหนก็ตามนะคะเกิดขึ้นแล้วคิดเพราะฉะนั้นก็เป็นแต่เพียงนามธรรมซึ่งไม่มีรูปร่างคิดไม่มีรูปร่างนะคะก็เป็นสภาพที่เพียงรู้นะคะแล้วแต่ว่าสติจะระลึกขณะที่คิดไม่มีที่อยู่นะคะอย่าไปพยายามหาที่อยู่ให้คิดว่าต้องอยู่กลางหัวใจหรืออะไรอย่างนั้นเพราะเหตุว่าขณะนั้นก็ยังมีตัวแล้วก็ยังมีหัวใจ แต่ว่าเวลาที่สภาพคิดเกิดขึ้นแล้วก็มีการเข้าใจขึ้นว่าขณะนี้เป็นธาตุชนิดหนึ่งเป็นสภาพที่คิด ธาตุชนิดนี้เกิดขึ้นแล้วคิดไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็ตามที่ไหนก็ตามนะคะเกิดขึ้นแล้วคิดเพราะฉะนั้นก็เป็นแต่เพียงนามธรรมซึ่งไม่มีรูปร่างคิดไม่มีรูปร่าง
ถ้าหากว่าเรื่องนี้ไม่เข้าใจความสงสัยในเรื่องของสภาพตัวตนคนเขาเราสัตว์นั้นก็คงต้องมีอยู่มากขึ้นมากขึ้นถ้าหากว่าไม่เข้าใจในสภาพอย่างนี้เสียก่อนเพราะฉะนั้นในเรื่องพระรูปของพระพุทธเจ้าก็ตามแต่รูปของพระสงฆ์ก็ตามแต่หรือว่านิมิตต่างๆที่ท่านทั้งหลายได้มีนิมิตจากการที่ได้ทำสมาธิก็ตามได้เห็นนิมิตเป็นรูปของพระต่างๆมาโปรดเห็นพระพุทธเจ้าบ้างเห็นอะไรต่างๆนั้นท่านจะได้เข้าใจในสิ่งเหล่านี้ว่าสิ่งที่ปรากฏเหล่านั้นเกิดขึ้นจากที่ท่านไม่เข้าใจสภาพธรรมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็คงจะเป็นแนวความคิดที่ทำให้ท่านทั้งหลายสามารถที่จะเข้าใจที่เรียกว่าโยธัมมังปตติโสมังปตติถ้าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็คงเห็นตถาคต
ค่ะเพราะเหตุว่าการศึกษาทั้งหมดนะคะจะไร้ประโยชน์ถ้าไม่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนี้ ทางตากำลังเห็นทางหูกำลังได้ยินถ้ามีกลิ่นปรากฏก็มีการรู้กลิ่นทางจมูก ถ้ารสปรากฏก็มีการรู้รสทางลิ้น ถ้ามีการกระทบสัมผัสก็มีการรู้สิ่งที่ปรากฏทางกาย ถ้าคิดนึกแน่นอนค่ะต้องเป็นเรื่องของใจรู้อารมณ์ทางใจ นี่ก็ครบนะคะหมายความว่าต้องเป็นอย่างนี้ความจริงต้องเป็นอย่างนี้
หมายความว่าปรมัตถธรรมคือของจริงๆเนี่ย มีที่ปรากฏ คือปรากฏปรากฏที่ตาที่หูที่จมูกที่ลิ้นที่กายที่ใจที่จะให้เราศึกษาก็หมายความว่าเราไม่ต้องไปมุ่งหาหรือไปแสวงหาที่สถานที่หรืออะไรที่ไหน แต่เราก็มุ่งศึกษาที่ตัวเราเองเนี่ยขณะที่ที่หูที่จมูกที่
ถ้ายังไปหาที่อื่นหมายความว่าไม่รู้จักธรรมะ
ครับอ๋อถ้าถ้าไปหาที่อื่นไม่รู้จัก
ค่ะก็ขณะนี้ก็เป็นธรรมะทั้งหมด
คือ มาจะต้องไปหา
ตั้งแต่เกิดมานี่ไม่มีใครเลยนะคะมีแต่ธรรมะที่เกิดค่ะ ธรรมะที่ดับธรรมะที่เกิดจนตายนั่นคือธรรมะทั้งหมดแล้วยังต้องไปหาที่ไหน
อ๋อ
แต่ว่าไม่รู้จักว่าเป็นธรรมะก็เลยไปหา
ครับอ๋อเพราะไม่รู้จักธรรมะ เพราะฉะนั้นก็คงง่ายขึ้นนะครับผมเข้าใจว่าท่านผู้ฟังทั้งหลายคงง่ายขึ้นเพราะว่าพวกเราเนี่ยมีอยู่แล้วนะธรรมะทุกคนมีอยู่แล้ว แต่อยากจะศึกษาหรือยัง เพราะว่ามีอยู่แล้วแล้วปรากฏด้วยไม่ใช่มีอยู่เฉยๆนะปรากฏด้วยทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยแล้วพร้อมที่จะศึกษาหรือยัง
คงจะเป็นอย่างนี้ก็มั้งครับที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็โปรดปัญจวัคคีย์ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าองค์ก็ฟังพระพุทธเจ้าในขณะนั้นแล้วก็บรรลุในขณะนั้น ธรรมะอยู่ในขณะนั้นขณะที่กำลังฟังอยู่นั่นใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องของการอบรมเจริญปัญญานะคะให้ทราบว่าสภาพธรรมะมีจริงๆนะคะปัญญาสามารถที่จะประจักษ์แจ้งความจริงของสภาพธรรมะได้แต่ขึ้นอยู่กับความรู้ความเข้าใจคือปัญญา ถ้าคนที่ไม่ได้สะสมปัญญามาเลยก็ฟังนะคะแล้วก็เริ่มเข้าใจขึ้นแต่ไม่สามารถที่จะประจักษ์ลักษณะของสภาพธรรมะได้ เพราะฉะนั้นต้องอาศัยการฟังธรรมซึ่งไม่ใช่เพียงวันเดียวครั้งเดียวชาติเดียวนะคะแล้วก็ไม่มีการนับเลยค่ะว่าเมื่อไหร่แต่ฟังจนกว่าจะเข้าใจจริงๆแล้วก็รู้ลักษณะของสติที่เกิดแล้วก็กำลังระลึกลักษณะของสภาพธรรมะด้วยเดียวครั้งเดียวชาติเดียวนะคะแล้วก็ไม่มีการนับเลยค่ะว่าเมื่อไหร่แต่ฟังจนกว่าจะเข้าใจจริงๆแล้วก็รู้ลักษณะของสติที่เกิดแล้วก็กำลังระลึกลักษณะของสภาพธรรมะด้วย
กราบเรียนถามท่านอาจารย์สุจินต์นะคะ เคยมีคนเข้าปฏิบัติ จะเรียกว่ากรรมฐานหรือวิปัสสนาเนี่ยบ่อย แล้วก็บางแห่งเนี่ยจะฝึกด้วยวิธี เห็นเป็นรูปรู้เป็นนามนะคะ ช่วยแนะนำวิธีที่ควรจะดูในสิ่งที่ถูกต้องค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะคือโดยมากก่อนอื่นอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ พอใครเขาบอกว่าวิปัสสนาเราก็วิปัสสนาไปด้วยเนี่ยเป็นความเข้าใจของเราหรือยัง เขาพูดได้ว่าวิปัสสนาแต่เราเข้าใจคำนี้หรือยัง ถ้าเราเข้าใจคำนี้จริงๆนะคะหมายความว่าเป็นปัญญาที่รู้แจ้งประจักษ์ลักษณะของสภาพธรรมะตามความเป็นจริงของธรรมะนี่คือความหมายของวิปัสสนา เพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่าไปทำวิปัสสนาหรือว่าไปเข้าวิปัสสนาเนี่ยก็หมายความว่าคนนั้นไม่รู้จักธรรมะ เพราะเหตุว่าขณะนี้เป็นธรรมะ ชีวิตดำรงอยู่เพียงชั่วขณะจิตเดียว โดยมากพอเราพูดถึงเรื่องราวของชีวิตเนี่ยนะคะเราก็คิดเป็นตอนไปเลยตั้งแต่เกิดมาเราทำอะไรบ้างเมื่อวานนี้ทำอะไรอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้า เหตุการณ์รถชนกันมีคนตายซื้อของถูกโกงหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เป็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ แต่ให้ทราบว่าถ้าแตกย่อยเหตุการณ์ทั้งหมดออกมาแล้วเนี่ยเหลือเพียงชั่วขณะจิตเดียว ทีละขณะ ซึ่งเกิดเพราะเหตุปัจจัยทำกิจหน้าที่ของจิตแล้วดับอย่างเร็วมาก สิ่งนี้เรารู้หรือยัง ประจักษ์หรือยัง เป็นความจริงแต่ว่าไม่เคยรู้ไม่เคยประจักษ์ เพราะว่าเห็นทีไรนะคะไม่เคยรู้เลยว่าสั้นแสนสั้น แล้วก็มีความทรงจำทันทีว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นบุคคลหนึ่งบุคคลใด เพราะฉะนั้นเราก็อยู่ในโลกของสมมุติบัญญัติตลอดชีวิตไม่ทราบว่ากี่ชาติตราบใดที่ไม่ได้ฟังพระธรรม แต่เมื่อได้ฟังพระธรรมแล้วเราถึงจะเข้าใจค่ะว่านี่คืออวิชชาความไม่รู้สิ่งที่กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นวิปัสสนาคือปัญญาที่ได้อบรมแล้วนะคะระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่ปรากฏจนกระทั่งสภาพธรรมะปรากฏตามความเป็นจริงต่อวิปัสสนาญาณนะขณะนั้น แต่ต้องอาศัยความเข้าใจลักษณะของธรรมะซึ่งกำลังปรากฏในขณะนี้ ไม่ใช่ขณะอื่น ขณะนี้อยู่ที่นี่และจะไปทำวิปัสสนาที่ไหนจะไปเข้าวิปัสสนาที่ไหนจะไปทำอะไร นอกจากว่ามีสภาพธรรมะที่ปรากฏแล้วเกิดแล้วเพราะเหตุปัจจัย ถ้าศึกษาจริงๆจะทราบได้ว่าขณะจิตหนึ่งซึ่งเกิดเนี่ยนะคะมีปัจจัยมาก จนกระทั่งทำให้จิตขณะนี้เกิดขึ้นเป็นอย่างนี้ชั่วขณะเดียวแล้วดับแต่ว่าอาศัยปัจจัยหลายปัจจัย เพราะฉะนั้นไม่มีตัวตนหรือว่าไม่มีใครที่จะไปยับยั้งการเกิดขึ้นเป็นไปของนามธรรมและรูปธรรมแต่ละขณะได้ นอกจากจะอบรมเจริญปัญญาที่สามารถจะเข้าใจสภาพธรรมะตามความเป็นจริงว่าเป็นธรรมะ แล้วก็เป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเนี่ยค่ะยังไม่ต้องไปถึงวิปัสสนาญาณนะเพียงแต่ว่าธรรมะคืออะไร ถ้าเขาสามารถที่จะให้เข้าใจได้เขาก็ต้องให้เข้าใจได้ว่าขณะนี้เป็นธรรมะ เมื่อขณะนี้เป็นธรรมะสติเป็นสภาพที่ระลึกแต่ต้องอาศัยความเข้าใจก่อนนะคะ ถ้าไม่มีความเข้าใจไม่มีทางเลยค่ะเป็นเราทำเป็นเรากำหนดเป็นเราท่องเป็นเราทำทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วใช้ชื่อว่าวิปัสสนา แต่ว่าถ้าเป็นความเข้าใจจริงๆของใครก็ตามคนนั้นจะปฏิเสธไม่ได้ว่าขณะนี้เป็นธรรมะหรือว่าไม่ใช่
คืออันนี้นะคะ สมมติว่าคนที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยนะคะแล้วเกิดว่า มีเคยมีคนชวนเข้าไปบอกว่างั้นไป ไปสถานที่แห่งหนึ่งก็แล้วกันแล้วก็เนี่ยเขาจะฝึกให้ให้เราเดินหรือให้เรา ให้รู้ว่าอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนามเนี่ยค่ะ
ให้ท่องใช่ไหมครับ
ค่ะลักษณะนี้ตรงข้ามกับที่ท่านท่านอาจารย์
เห็นเห็นเห็นเป็นรูปเหรอครับ
ค่ะเห็นเป็นรูปรู้เป็นนามอย่างเงี้ยนะคะ
เห็น
เราพอใจที่จะทำอย่างนั้นหรือเปล่าคะอยู่ที่ว่าเราพอใจที่จะทำอย่างนั้นหรือเปล่า
ซึ่ง คือ คืออันนี้จะกลับเรียนถามท่านอาจารย์เพราะอาจารย์บอกว่าในขณะที่เรา
ค่ะ
รู้นามธรรมนี้ก็ไม่ไม่รู้รูปคือมันแยกกันใช่ไหมคะอันนี้อันนี้มันมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นการท่องสูตรคูณหรือเปล่าคะ
ค่ะ เป็นการฟังให้เข้าใจก่อนจริงๆนะคะว่านามธรรมเนี่ยเป็นธาตุชนิดหนึ่งเป็นธาตุรู้ค่ะ ซึ่งไม่ใช่รออยู่ก่อนนะคะแต่เมื่อมีปัจจัยจึงเกิด อย่างจิตได้ยินเนี่ยค่ะไม่ใช่คอยจะเกิด แต่ต้องอาศัยโสตประสาทะที่เกิดเพราะกรรมเป็นปัจจัย มีอายุสิบเจ็ดขณะของจิตที่เกิดดับ แสดงว่าโสตประสาทะเนี่ยจะดับเร็วสักแค่ไหนนะคะ เสียงก็เช่นเดียวกันมีอายุสั้นมาก คือเท่ากับการเกิดดับของจิตสิบเจ็ดขณะ เมื่อทั้งสองอย่างยังไม่ดับแล้วกระทบกันเท่านั้นนะคะที่เป็นปัจจัยให้จิตได้ยินเกิดขึ้น นี่แสดงให้เห็นว่า ไม่มีใครไปบังคับบัญชาสภาพธรรมะเลยว่าไปคอยนามนั้นรูปนี้หรือว่าให้กำหนดที่นั่นที่นี่นะคะ แต่รู้ตามความเป็นจริงว่าไม่ต้องทำอะไร ไม่มีใครทำ มีเหตุปัจจัยที่ทำให้นามธรรมเกิดขึ้นมีเหตุปัจจัยที่ทำให้รูปธรรมเกิดขึ้น เพียงสติระลึกเพราะความเข้าใจว่าสิ่งที่มีจริงที่เกิดนั้นไม่ใช่ตัวตนนะคะเพราะว่าเกิดเพราะเหตุปัจจัยแล้วดับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่เราค่ะว่าพอใจที่จะทำอย่างนั้นหรือเปล่า
ก็ต้อง
มีใครบังคับเราได้หรือคะ
ไม่มีค่ะแต่
ไม่มีค่ะและพอใจที่จะทำอย่างนั้นไหม
ก็เป็นเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ
ไปทำทำไมไปทำอะไรไม่เข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏว่าเป็นธรรมะถึงได้ไปทำคำตอบยืนยันอยู่แล้วค่ะว่าไม่เข้าใจว่าสิ่งที่กำลังปรากฏนี้เป็นธรรมะจึงต้องไปทำถ้ารู้จริงๆว่าเป็นธรรมะนะคะใครก็ทำไม่ได้เห็นนี่ใครก็ทำไม่ได้ได้ยินก็ทำไม่ได้เป็นธรรมะ แต่สติสามารถที่จะระลึกแล้วก็ค่อยๆเข้าใจขึ้นว่าที่ไม่ใช่ตัวตนเพราะเหตุว่าเป็นสภาพรู้หรือเป็นธาตุรู้เป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นใครก็คงจะชักชวนไปเข้าห้องปฏิบัติหรือทำวิปัสสนาไม่ได้ถ้าเข้าใจอย่างนี้จริงๆ
มีอีกอันหนึ่งท่านอาจารย์ครับคือมีคำว่า ขณะสติเกิดก็รู้ว่าสติเกิดหรือมีสติ ขณะที่หลงลืมสติก็รู้ว่าหลงลืมสติหรือไม่มีสติ ทีนี้ ขณะสติเกิดเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
ขณะนี้มีสภาพธรรมะกำลังปรากฏนะคะ ทุกคนยอมรับ
ครับผม
เหมือนเดิมทุกวัน ตั้งแต่เช้ามาจนกระทั่งถึงเดี๋ยวนี้ หลงลืมสติ คือเหมือนเดิม
ครับ
เห็นก็เห็นได้ยินก็ได้ยินเหมือนเดิม แต่เวลาที่สติเกิดหมายความว่าในขณะที่สภาพหนึ่งสภาพใดกำลังปรากฏนะคะ เริ่มที่จะเข้าใจลักษณะนั้น แสดงว่าสติระลึกไม่ใช่เรา
เริ่มที่จะเข้าใจอะไรครับตอนนั้น
ค่ะ ลักษณะของสภาพที่ปรากฏว่าลักษณะนั้นเป็นสภาพรู้หรือเป็นเพียงแต่รูปชนิดหนึ่ง
ก็หมายความว่าเราจะต้องมีความเข้าใจ
ต้องมีความเข้าใจขั้นการฟังก่อนค่ะ
อ่าขั้นการ ฟังว่าอะไรเป็นสภาพธรรมที่ปรากฏต้องเข้าใจนี้ก่อนนะฮะ
ค่ะ สัจจญาณนะคะเพราะเหตุว่าอริยสัจสี่มีสามรอบ
อ่า
ทรงแสดงไว้ค่ะ
ครับ
ถ้าไม่มีสัจจญาณคือความเข้าใจจริงๆในทุกขสัจหรือทุกขอริยสัจว่าคือสภาพธรรมะซึ่งเกิดแล้วดับ มีปัจจัยเกิดขึ้นแล้วดับทันทีและจะเป็นสุขได้อย่างไร เพียงแต่เป็นธาตุชนิดหนึ่งซึ่งเกิดแล้วดับเท่านั้นค่ะ
ปกติชีวิตประจำวันนี้นะ เห็นแล้วก็เห็นได้ยินแล้วก็ได้ยินได้กลิ่นก็มีลิ้มรสถูกต้องสัมผัสคิดนึกอะไรมีอยู่ตลอดเวลานี่ไม่มีว่างเว้นเลยไม่ทางใดก็ทางหนึ่งในหกทางเนี้ย แต่เราก็ไม่รู้ ขณะที่ไม่รู้เนี่ยหมายความว่าหลงลืมสติ
ถูกต้องค่ะ
หลงลืมสติแต่ขณะใด
ค่ะ
สภาพธรรมะเกิดเราระลึกได้
รู้ ค่ะกำลังรู้ที่ลักษณะนั้น
กำลังครับครับ
ขณะนั้นเป็นสติเลยเหรอครับพอระลึก
ครับ
สติระลึก
ได้
ครับ
ไม่ใช่เรา
ครับผม
เพราะฉะนั้นไม่มีการไปทำแต่รู้ว่าขณะไหนสติเกิดเมื่อไรสติเกิด แล้วก็สตินั้นระลึกลักษณะของสภาพธรรมะอะไร
เมื่อกี้คุณคนเนี้ยมาพูดเนี่ยก็เหมือนน่ะคือว่าไม่ไม่มีความเข้าใจทุกวันเนี่ยเราก็ดูธรรมะอยู่ทุกวันน่ะธรรมะวิจิตรดีกับเปาบุ้นจิ้นดีกับนั่นดูนะดูตัวเราเองเนี่ยเดี๋ยวจะเอาอย่างงู้นเดี๋ยวจะเอาอย่างนี้เดี๋ยวจะเป็นอย่างนั้นนะเราดูเนี่ยสนุกอะไม่ต้องไปดูโทรทัศน์อะดูตัวเราเองอะ เดี๋ยวอะไรจะเกิดขึ้นกับเราเราก็รู้โลภะเกิดเราก็รู้เดี๋ยวอ้าวไปริษยาก็อีกแล้วอ้าวขายของเดี๋ยวเราคนนั้นจะขายดีกับเราเราจะขายไม่ดีกับเขาเนี่ยธรรมะมันวิจิตรเหลือที่จะวิจิตรเลย
เวลาที่สติเกิดระลึกได้นะคะจะเห็นว่าในอนาคตเนี่ยจะค่อยๆละ เพราะว่ารู้ขึ้นแต่ว่าทีละน้อยมากค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเริ่มเห็นแล้วว่าไม่ใช่เรานะคะเป็นสติที่ระลึก เพราะว่าอย่างวันนี้ทั้งวันเนี่ยเราต้องการที่จะให้สติเกิดตอนนั้นตอนนี้เนี่ยไม่มีทาง แล้วแต่สติเองที่จะเกิดตอนไหนแล้วก็สติจะระลึกอะไรนั่นคือสัมมาสติ เพราะฉะนั้นคนนั้นเริ่มที่จะเห็นความเป็นอนัตตาของสติ นี่เป็นทางหนึ่งนะคะซึ่งจะคลายความเป็นเราที่กำลังทำ เพราะว่ายิ่งเป็นเราที่กำลังทำเนี่ยไม่มีทางเลยค่ะยิ่งติดลงไปทุกทีว่าเราทำแล้วก็เราเห็นแล้วก็เราอย่างนั้นเราอย่างนี้ แต่ว่าเวลาที่เกิดสติระลึกเองเนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่าขณะนั้นเห็นจริงๆว่าแม้สติก็เป็นอนัตตาแล้วก็เกิดแล้วแต่เลือกอารมณ์ให้สติไม่ได้ แล้วก็เมื่อเกิดแล้วก็ดับไปแล้วก็รู้อีกว่าเมื่อไหร่สติเกิดอีกนะคะ เวลาที่หลงลืมสติก็รู้เวลาที่สติเกิดก็รู้
บางทีนะไอไอโลภะมันเกิดทางตาเนี่ยบางทีเราต้องหลับตา
หลับตาก็มาได้ค่ะ
อ่ามันก็ค่อยยังชั่วหน่อยค่ะ
เก่งจะตายค่ะ
อ่าไอโลภะเนี่ยร้ายทางตาเนี่ยร้ายเหลือ มันตา
เพราะจริงๆแล้วไม่มีค่ะมีแต่สภาพธรรมะที่เกิดเพราะเหตุปัจจัยแล้วดับทันที นี่คือความรวดเร็วของสภาพธรรมะ
เพราะฉะนั้นความเข้าใจในเรื่องนี้ก็คงจะต้องอาศัยที่เรียกว่าการสังเกต
การฟังให้เข้าใจนะคะและรู้ว่าขณะใดสติเกิดและขณะใดหลงลืมสติ
สภาวะธรรม
และพอสติเกิดก็อย่าได้ไปให้อยู่ตรงนั้นตรงนี้เพราะเหตุว่านั่นผิดเป็นอัตตสัญญา แต่ว่าเมื่อสติเกิดแล้วไม่รู้ลักษณะของสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นจึงรู้ว่าลักษณะของ นามธรรมเนี่ยค่ะไม่มีรูปธรรมเจือปนเลยเป็นแต่เพียงธาตุรู้หรือสภาพรู้ ส่วนลักษณะของรูปก็คือสิ่งที่กำลังปรากฏตามปกติไม่ใช่ลักษณะของนามธรรม
แล้วสภาพสติที่จะลึกรู้ทางฝ่ายนามธรรมล่ะครับที่จะรู้จะรู้อย่างไรครับ
ค่ะคือเวลานี้ความไม่รู้นะคะไม่รู้ในรูปธรรมว่าเป็นนามธรรม ที่ว่าไม่รู้ในรูปธรรมเนี่ยฟังดูเหมือนกับว่าเอ๊ะไม่น่าจะจริงนะคะก็มีรูปธรรมปรากฏ แต่ที่ว่าไม่รู้เนี่ยเพราะเหตุว่า เวลาที่รูปธรรมปรากฏเนี่ยมีความทรงจำว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดอยู่เสมอ เช่นพอเห็นเนี่ย ก็มีความทรงจำว่าเป็นคนเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ ไม่ใช่เป็นแต่เพียงสิ่งที่ปรากฏ ถ้าเป็นแต่เพียงสิ่งที่ปรากฏนั่นคือลักษณะของรูปชนิดหนึ่งซึ่งมีจริงๆกำลังปรากฏให้เข้าใจ ไม่ใช่ให้ไปรู้ว่าต้องตรงนั้นตรงนี้นะคะแต่ให้รู้ว่านี่เป็นลักษณะของรูปชนิดหนึ่ง แล้วก็สภาพรู้ก็เหมือนกันค่ะก็เป็นสภาพที่เพียงรู้นะคะแล้วแต่ว่าสติจะระลึกขณะที่คิดไม่มีที่อยู่นะคะอย่าไปพยายามหาที่อยู่ให้คิดว่าต้องอยู่กลางหัวใจหรืออะไรอย่างนั้นเพราะเหตุว่าขณะนั้นก็ยังมีตัวแล้วก็ยังมีหัวใจ แต่ว่าเวลาที่สภาพคิดเกิดขึ้นแล้วก็มีการเข้าใจขึ้นว่าขณะนี้เป็นธาตุชนิดหนึ่งเป็นสภาพที่คิด ธาตุชนิดนี้เกิดขึ้นแล้วคิดไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็ตามที่ไหนก็ตามนะคะเกิดขึ้นแล้วคิดเพราะฉะนั้นก็เป็นแต่เพียงนามธรรมซึ่งไม่มีรูปร่างคิดไม่มีรูปร่าง
ถ้าหากว่าเรื่องนี้ไม่เข้าใจความสงสัยในเรื่องของสภาพตัวตนคนเขาเราสัตว์นั้นก็คงต้องมีอยู่มากขึ้นมากขึ้นถ้าหากว่าไม่เข้าใจในสภาพอย่างนี้เสียก่อนเพราะฉะนั้นในเรื่องพระรูปของพระพุทธเจ้าก็ตามแต่รูปของพระสงฆ์ก็ตามแต่หรือว่านิมิตต่างๆที่ท่านทั้งหลายได้มีนิมิตจากการที่ได้ทำสมาธิก็ตามได้เห็นนิมิตเป็นรูปของพระต่างๆมาโปรดเห็นพระพุทธเจ้าบ้างเห็นอะไรต่างๆนั้นท่านจะได้เข้าใจในสิ่งเหล่านี้ว่าสิ่งที่ปรากฏเหล่านั้นเกิดขึ้นจากที่ท่านไม่เข้าใจสภาพธรรมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็คงจะเป็นแนวความคิดที่ทำให้ท่านทั้งหลายสามารถที่จะเข้าใจที่เรียกว่าโยธัมมังปตติโสมังปตติถ้าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็คงเห็นตถาคต
ค่ะเพราะเหตุว่าการศึกษาทั้งหมดนะคะจะไร้ประโยชน์ถ้าไม่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนี้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะศึกษาพระอภิธรรมพระสูตรพระวินัยเรื่องราวใดๆก็ตามนะคะให้ทราบว่าปัญญาจริงๆต้องเป็นปัญญาที่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ ไม่ว่าจะพูดถึงเรื่องจิต หรือลักษณะต่างๆของจิตเนี่ยนะคะก็เพื่อที่จะให้เป็นสังขารขันธ์ที่จะปรุงแต่งให้มีการระลึกรู้ลักษณะของจิตซึ่งเป็นสภาพที่รู้เป็นใหญ่เป็นประธานเพราะเหตุว่าเรากำลังพูดถึงสิ่งที่มีจริงๆนะคะแต่พูดเท่าไหร่ก็ยังไม่ค่อยจะเข้าถึงลักษณะที่ไม่ใช่ตัวตนจนกว่าจะมีสติระลึกรู้ลักษณะของสภาพนั้นแล้วก็เริ่มเข้าใจขึ้นเพราะเหตุว่าเราได้ฟังมามากแล้วนะคะว่าสติ เป็นสภาพที่ระลึกไม่ใช่เราที่จะกำหนดอย่างนั้นอย่างนี้ และเมื่อสติระลึกแล้วก็คือว่าจะต้องมีการศึกษาลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ หมายความว่าเริ่มเข้าใจขึ้นทีละเล็กทีละน้อย และก็จะเห็นชัดจริงๆค่ะว่าจะเข้าใจมากไม่ได้เลยนะคะแม้ว่าฟังมามากนะคะเข้าใจตัวหนังสือเนี่ยมากแต่ว่าความเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะเนี่ยไม่มากอย่างที่เข้าใจตัวหนังสือ เพราะฉะนั้นก็จะทราบได้ว่าการศึกษานั้นก็มีสองขั้นนะคะคือขั้นฟังเรื่องของสภาพธรรมะกับขั้นที่ศึกษาพิจารณาเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นให้ทราบประโยชน์สูงสุดของการฟังซึ่งทิ้งไม่ได้เลยค่ะเพื่อเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนี้
ท่านอาจารย์อธิบายในเรื่องส่วนของ